สวัสดีครับ หลายครั้งนะครับที่มีผู้ป่วยโพสต์ใน Facebook แล้วก็ตัดพ้อเนาะว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะที่ 4 ตั้งแต่แรกเลย ไปถึงหมอก็บอกเป็นระยะที่ 4 แล้วก็ตกใจว่าโอ้แย่ละ ชีวิตน่าจะไม่รอดแน่ละคำถามคือว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นมะเร็งระยะที่ 4 ตั้งแต่แรก เรามีทางที่จะป้องกันไหมหมอมีข้อแนะนำให้นะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวคอยฟังนะครับ ก่อนที่จะพูดเนื้อหาเนี่ยอยากจะปลอบใจซะก่อนว่ามะเร็งระยะที่ 4 หรือว่ามะเร็งระยะแพร่กระจาย ไม่ใช่มะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ อาจจะยังไม่ใช่จุดจบของชีวิต ท่านสามารถสแกน QR code ดูความหมายของคำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายได้ที่ QR code ตรงนี้นะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะที่ 4 ตั้งแต่แรกที่มาหาหมอนะครับ อันที่ 1 ก็คืออาการของมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยชัดเจน อาการก็จะมีเรื่องปวดท้อง มีอาการเหนื่อย มีอาการเพลียนะครับ น้ำหนักลด คำว่าน้ำหนักลดที่สำคัญเนี่ยก็คือจะต้องลดมากกว่า 5% ที่ 6 เดือนนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าท่านมีน้ำหนักลดขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่ามีความหมาย จะต้องหาสาเหตุนะครับ ซึ่งมะเร็งไม่ใช่สาเหตุหลัก สาเหตุเดียวที่ทำให้น้ำหนักลด อาการต่อมน้ำเหลืองโตก็เป็นอาการที่เจอได้บ่อย เช่นบางทีคลำได้ก้อนที่บริเวณคอ ที่ขาหนีบ ที่รักแร้เป็นต้นนะครับแล้วก็บ่อยครั้งที่ผู้ป่วยไปหาคุณหมอแล้วก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบ สิ่งที่หมออยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยกินยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก้อนยังคงอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นเรื่อยๆ จำเป็นที่จะต้องใช้เข็มเจาะชิ้นเนื้อเข้ามาตรวจนะครับว่าก้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงเป็นการติดเชื้อจริงไหมนะครับหรือว่าเป็นมะเร็งกันแน่นะครับ ถัดมาก็คืออาการไอเรื้อรัง ไอเรื้อรังเนี่ยไม่ได้เกิดจากมะเร็งที่ปอดอย่างเดียวนะครับ บางทีก็เกิดจากการที่มีการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อปอดอักเสบนะครับ เป็นวัณโรค บางคนเป็นภูมิแพ้ บางคนเป็นโรคหอบหืด ก็มีอาการไอเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไอเรื้อรังไม่ดีขึ้นหมอแนะนำให้หาหมออายุรกรรมโรคปอดนะครับ อีกอาการหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเจอได้บ่อยๆ ก็คืออาการปวดหัวนะครับ บางคนก็เป็นตั้งแต่เด็กๆละ บางคนเป็นไมเกรนนะครับ บางคนปวดหัวเมื่อมีประจำเดือนเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดหัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นมะเร็งนะครับ หมอแนะนำให้คุยกับคุณหมออายุรกรรมระบบประสาทครับ อันที่ 2 บางคนก็มีอาการอย่างที่ตะกี้ว่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเองก็ขวนขวายไปหาหมอนะครับ แต่ว่าพอไปหาหมอแล้วเนี่ยหมอก็บอกว่าไม่ใช่มะเร็งนะครับ หรือว่ามีการส่งตรวจพิเศษบางอย่าง แล้วก็บอกว่าตรวจไม่พบมะเร็ง คำถามคือจริงๆแล้วเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง ในครั้งแรกๆเนี่ยพูดยากนะครับ แต่ถ้าอาการดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเรื้อรัง 3 เดือน 6 เดือนไม่หาย คงจำเป็นที่จะต้องหาสาเหตุอย่างจริงจังนะครับ อาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม เช่น การทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ การส่องกล้องเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามอวัยวะที่เป็นนะครับ ข้อที่ 3 ผู้ป่วยบางทีก็ไม่ตระหนักนะครับ ว่าตนเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็ง ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยมีประวัติครอบครัว เป็นโรคมะเร็งนะครับ ประวัติครอบครัวเนี่ยจะต้องเป็นครอบครัวสายตรง ก็คือพี่น้องพ่อแม่หรือว่าลูกนะครับ ถ้ามีคนเป็นมะเร็งในครอบครัวด้วยมะเร็งที่คล้ายๆกัน เช่นเป็นมะเร็งเต้านม2คนขึ้นไปนะครับ เป็นมะเร็งที่ลำไส้2คนขึ้นไปเป็นต้นนะครับ จะต้องคิดถึงว่าอาจจะมีความเสี่ยงทางพันธุกรรมนะครับ เราอาจจำเป็นที่จะต้องตรวจคัดกรองให้เร็วขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งมากกว่า2คน ควรที่จะได้รับการตรวจมะเร็งเพื่อคัดกรองเนี่ยก่อนหน้าที่คนคนแรกนะครับ หรือคนที่อายุน้อยที่สุดเป็นมะเร็ง หมอยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่สาวเราเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมตอนอายุ 40 ปี คุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมตอนอายุ 45 ปี ตัวคนไข้เองเนี่ยก็ควรที่จะไปหาหมอเพื่อคัดกรองมะเร็งเต้านมตั้งแต่อายุประมาณ 30 ปีแล้วนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมีการตรวจพบมากกว่า 2 คนขึ้นไป ก็ควรที่จะมีการตรวจพันธุกรรม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการตรวจมะเร็งเต้านมเราก็สามารถตรวจหายีนผิดปกติที่เราเรียกว่า BRCA1 หรือ BRCA2 ได้นะครับ ถัดมาก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงเรื่องการสูบบุหรี่กับดื่มสุรา ก็จะต้องมีการคัดกรองนะครับว่าท่านเป็นมะเร็งที่ปอดไหม เป็นมะเร็งที่ตับไหม มะเร็งบางอย่างที่เป็นเกี่ยวข้องกับการดื่มสุราเนี่ย เช่นมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันไม่มีการตรวจคัดกรองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสังเกตอาการ ผู้ที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่มานานๆเกิน 10-15 ปีนะครับ ควรที่จะตระหนักไว้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนะครับ ถัดมาก็คือผู้ที่มีการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ เด็กๆสมัยใหม่เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ก็คือตั้งแต่อายุสัก 45-50 ขึ้นไปส่วนใหญ่ มักจะไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ และบางทีเราก็ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีอาการ หรือบางคนมีอาการเช่นปวดท้องด้านบนขวา มีอาการตัวเหลืองเสร็จแล้วก็หายเอง แต่ว่าบางคนก็ยังเป็นพาหะนะครับ ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ตับอักเสบเรื้อรัง แล้วก็สุดท้ายก็ทำให้ตับแข็งนะครับ พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับ นอกจากนี้บางคนเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ภาคอีสานนะครับ ที่ชอบกิน ปลาน้ำจืดดิบ ก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่บริเวณท่อน้ำดี เนื่องจากมีการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ท่านควรที่จะระแวดระวังนะครับ แล้วก็อาจจำเป็นที่จะต้องไปพบหมอเพื่อที่จะดูว่าเราจะคัดกรองมะเร็งตับหรือมะเร็งท่อน้ำดีอย่างไร อีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงจากพฤติกรรมทางเพศ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ HIV หรือการติดเชื้อ HPV พวกนี้ก็จะทำให้มีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งสูงขึ้น ท่านก็ควรที่จะตระหนักว่าถ้าท่านมีการติดเชื้อแบบนี้นะ จะต้องมีการตรวจเป็นระยะระยะนะครับ กรณีที่ 4 การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ค่อนข้างลำบาก ในผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัด หรือว่ามีฐานะยากจนนะครับ บางคนมีบัตรทองนะครับ ไปที่โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัด ก็ไม่มีศักยภาพที่สูงพอที่จะสามารถวินิจฉัยมะเร็งได้นะครับ หรือว่าคุณหมออาจจะมีเคสเยอะเกินไป ทำให้ในจังหวัดนั้นๆหรือในอำเภอนั้นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งตรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยเบื่อที่จะไปหาหมอนะครับ ไปที่ไรก็รอคิวนาน ก็เลยผ่านไม่ไปซะเลยนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายตั้งแต่เจอได้นะครับ กรณีที่ 5 ก็คือลักษณะหรือว่าความดุร้ายความโตเร็วของมะเร็งชนิดนั้นๆนะครับ มะเร็งบางชนิดโตเร็วมากนะครับ ผ่านไปแค่เดือน 2 เดือน จากระยะที่ 1 ขึ้น 2 3 4 ได้อย่างรวดเร็ว มีการแพร่กระจายไปที่ปอด มีการแพร่กระจายไปที่สมอง เราก็เจอเคสแบบนี้ได้เนืองๆนะครับ หมอเคยพูดเรื่องมะเร็งพันดุเอาไว้ อยู่ใน QR code นะครับ อยากให้ดูนะครับ เป็นคลิปยอดนิยมของหมอเลยนะครับ ถัดมาก็คืออายุของผู้ป่วย เราทราบอยู่แล้วนะครับว่ามะเร็งมักจะเกิดในผู้สูงวัย หรือว่าคนวัยกลางคนขึ้นไปนะครับ ซึ่งเวลาที่เกิดอาการบางอย่างเนี่ยในคนที่เป็นวัยกลางคนขึ้นไปเนี่ยคุณหมอมักจะสงสัยว่าอาจจะเป็นอาการของมะเร็ง แต่ในผู้ป่วยที่อายุน้อยๆนะครับ เช่นอายุตั้งแต่ 15 ถึง 39 ปีนะครับ อย่างเงี้ยกรณีเนี้ยคุณหมอก็จะนึกถึงว่าเป็นมะเร็งน้อยลงนะครับ บางทีคนไข้มีอาการแต่ว่าหมอไม่นึกถึงเนื่องจากว่าอายุน้อย ก็เลยไม่ได้ส่งตรวจเพิ่มเติม แล้วในกรณีพวกนี้ส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นมะเร็งที่อายุน้อยเนี่ยมักจะมีสาเหตุนะครับ เกิดจากพันธุกรรมบางอย่างที่ผิดปกติไปทำให้เป็นมะเร็งตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ แล้วก็คนไข้กลุ่มนี้ก็มักจะเป็นมะเร็งที่พันดุนะครับ หรือว่ามีประวัติครอบครัวหลายคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในคนที่อายุน้อยแต่ว่ามีความเสี่ยงดังกล่าว ก็กรุณาระลึกไว้นะครับ ว่าท่านอาจจะมีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งในผู้ป่วยอายุน้อยนะครับ ถัดมาก็คือสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วย บางคนมีโรคประจำตัวเยอะนะครับ เป็นเบาหวาน ความดันโรคหัวใจ โรคปอด หอบหืด พวกนี้ก็จะทำให้บดบังอาการของตนเอง เพราะว่าบางทีไปหาหมอ หมอเขาก็คิดว่าอาการพวกนี้มันอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวของเขา บางคนเป็นเบาหวานนานเป็นไตวาย คนไข้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผู้ป่วยมะเร็งได้ ก็เลยทำให้มีการวินิจฉัยเนี่ยล่าช้านะครับ อันดับที่ 8 ก็คือการตรวจวินิจฉัยเนี่ยไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยมะเร็งนะครับ มะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยมีการวินิจฉัยที่แตกต่างกัน บางอย่างเนี่ยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไม่เห็น บางอย่างต้องใช้ MRI บางอย่างจำเป็นที่จะต้องส่องกล้อง บางอย่างจำเป็นที่จะต้องใช้การตรวจพิเศษบางอย่าง ซึ่งถ้าเราสงสัยมะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยการตรวจเพื่อที่จะวินิจฉัยมะเร็งเนี่ยก็จะต้องจำเพาะกับมะเร็งแต่ละชนิดนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยพอเราไปในที่ที่เขามีเครื่องมือไม่พร้อมนะครับ แล้วเขาก็ตรวจไปอย่างนึงแล้วก็บอกว่าอ๋อที่ตรวจไปแล้วเนี่ยมันปกตินะ เราก็ไว้วางใจนะครับ เราก็ไม่ไปตรวจอีก เราก็ถือว่าคุณหมอตรวจแล้วนี่นะว่ามันปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจวินิจฉัยนั้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับในการที่จะวินิจฉัยมะเร็งที่มีก้อนขนาดเล็กได้ ก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้ ผ่านไปปีหนึ่ง2ปี 3 ปี อาการก็เยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาหาหมอก็ปรากฏว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายไปแล้ว การตรวจร่างกายประจำปีอย่าไว้ใจนะครับ การตรวจร่างกายประจำปีที่ท่านไปเสียเงินส่วนใหญ่ จะต้องเสียเงินเองนะครับเช่นตรวจน้ำเม็ดเลือดตรวจดูไตตรวจดูตับ ตรวจดูสารบ่งชี้มะเร็งในเลือดนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยมันไม่จำเพาะกับการตรวจมะเร็งนะครับท่านอยากตรวจมะเร็งอะไรก็จะต้องมีการคัดกรองมะเร็งชนิดนั้นๆหมอยกตัวอย่างเช่นมะเร็งเต้านมก็ต้องทำแมมโมแกรมมะเร็งปากมดลูกก็จะต้องมีการตรวจภายในเป็นต้นนะครับก็จะต้องมีการตรวจที่มันละเอียดกว่าการตรวจร่างกายประจำปีการทำเอ็กซเรย์ปอดอย่างเดียวก็คงไม่ได้บอกนะครับว่าท่านจะไม่เป็นมะเร็งปอดเพราะว่าการตรวจเอ็กซเรย์ปอดไม่ใช่การตรวจคัดกรองที่ดีสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในกรณีอย่างนั้นเราต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อที่จะดูว่าก้อนเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงไหนในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่มานานๆนะครับกรณีที่ 10 ผู้ป่วยบางรายเนี่ยได้รับการวินิจฉัยหรือว่าหมอสงสัยแล้วนะครับว่าท่านเป็นมะเร็งกำลังจะส่งตรวจเพิ่มเติมเช่นจะต้องมาทำการเจาะชิ้นเนื้อจะต้องมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ผู้ป่วยตกใจครับ พอตกใจปุ๊บก็หายไปเลยนะครับบางคนก็ได้ผลการวินิจฉัยแล้วได้ชิ้นเนื้อแล้วแต่ว่า ยังไม่อยากรักษากลัวผ่าตัดกลัวเคมีกลัวฉายแสงนะครับก็หนีไปแล้วก็ไปกินยาต้มยาหม้อหรือว่าไปกินอาหารเสริมยาผีบอกใดๆก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ผ่านไป1ปีอ๋ออาการก็ดูแล้วจะดีขึ้นนะแต่ว่ามะเร็งมันก็ยังโตอยู่เพราะว่านั่นไม่ใช่การรักษาที่จำเพาะสำหรับมะเร็งนะครับกว่าจะมาถึงอีกทีหนึ่งก็มะเร็งก็แพร่กระจายไปแล้วคราวนี้มาถึงคำแนะนำนะครับอย่างที่หมอบอกตอนต้นนะมะเร็งระยะแพร่กระจายยังไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิตนะครับเป็นมะเร็งรีบหาหมอมะเร็งครับ นะครับหมอมีคลิปที่เป็น playlist อยู่ใน YouTube นะครับเกี่ยวกับมะเร็งแพร่กระจายมีอยู่ประมาณ10กว่าคลิปท่านค่อยๆไล่ดูไปทีละคลิปครับท่านจะมีความรู้ว่าถ้าเราเป็นมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยเราจะไปหาหมอท่านไหนโรงพยาบาลใกล้บ้านโรงพยาบาลศูนย์หรือว่าศูนย์มะเร็งที่อยู่ในภูมิภาคของท่านเนี่ยก็มีเยอะพอที่จะช่วยดูแลท่านได้นะครับถัดมาก็คือคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งควรที่จะคัดกรองมะเร็งตามอายุและความเสี่ยงของตัวเองนะครับหมอเคยพูดไว้ในคลิปที่อยู่ใน QR Code ท่านไปศึกษาเพื่อป้องกันตนเองนะครับผู้ที่อายุตั้งแต่3 5 40 ปีขึ้นไปควรจะต้องดูนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถวินิจฉัยมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นๆได้เพราะว่าการที่เราเป็นมะเร็งระยะต้นโอกาสหายขาดสูงมากนะครับด้วยเทคโนโลยีการรักษาไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการฉายรังสีการให้ยาประสิทธิภาพมันสูงมากนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนถัดมาก็คือในผู้ป่วยที่สงสัยว่าตนเองเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็ได้รับการบอกกล่าวจากคุณหมอท่านแรกละว่าไม่เป็นมะเร็งแต่ท่านก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นนะครับเช่นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกรดไหลย้อนมาเป็นปีและอาการก็ไม่ดีขึ้นไม่เคยโดนส่องกล้องเลยนะครับได้แต่กินยาลดกรดอย่างเงี้ยท่านคงจำเป็นที่จะต้องหาความคิดเห็นที่2นะครับจากโรงพยาบาลอื่นที่มีศักยภาพสูงขึ้นเช่นถ้าท่านอยู่โรงพยาบาลชุมชนท่านก็จะต้องไปโรงพยาบาลจังหวัดถ้าท่านอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดที่เป็นรัฐบาลอาจจะต้องไปหา โรงพยาบาลจังหวัดที่เอกชนนะครับอาจจะต้องยอมเสียเงินบางอย่างหรือว่ากรณีที่ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องเข้าโรงเรียนแพทย์นะครับหรือว่าเข้าไปศูนย์มะเร็งตามภูมิภาคเป็นต้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยมะเร็งเนี่ยมันป้องกันได้นะครับวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ชายก็คือการงดเหล้าและงดบุหรี่ป้องกันมะเร็งได้เยอะมากเลยนะครับ5อันดับแรกของการเป็นมะเร็งในผู้ชายเกี่ยวกับ2อันนี้ถัดมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะครับการที่มีคู่นอนหลายคนมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HPV นะครับท่านสามารถที่จะเป็นมะเร็งได้นะครับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตับอักเสบที่เราเรียกว่า Hepatitis B นะครับแล้วก็การฉีดวัคซีน HPV เพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในปัจจุบันถัดมาก็คืออาหารที่เป็นอาหารดิบโดยเฉพาะยิ่งปลาดิบที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับของปิ้งย่างกินบ่อยๆของหมักดองกินบ่อยๆอันนี้ไม่ดีนะครับท่านกินได้ฮะนานๆทีแต่ว่าถ้ากินทุกอาทิตย์กินทุกเดือนอย่างเงี้ยก็ไม่ดีแน่สุดท้ายก็คือควรที่จะต้องออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับการทำงานหนักมากเกินไปร่างกายก็จะภูมิต้านทานลดลงนะครับเวลาที่มียีนผิดปกติยีนกลายพันธุ์ร่างกายไม่สามารถที่จะกำจัดยีนผิดปกติยีนกลายพันธุ์นั้นออกไปได้ครับสุดท้ายก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของหมอมาตลอดนะครับท่านสามารถที่จะสนทนากับหมอได้ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับแล้วก็สามารถสแกน QR Code เพื่อถามคำถามได้สวัสดีครับ